จุรินทร์แขวะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจนป่านนี้ยังไร้ความชัดเจน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะกรรมาธิการที่เสนอญัตติให้พิจารณานโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทให้ที่ประชุมพิจารณาโดยระบุว่านโยบายนี้เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายตั้งคำถามการจะทำนโยบายก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลแต่เมื่อทำแล้วต้องมีความรับผิดชอบถ้าเกิดความเสียหายขึ้นกับประเทศและส่วนรวมซึ่งตนได้เสนอให้กรรมาธิการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเท่าที่รับทราบจะมีตัวแทนจากกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ทั้งนี้โดยส่วนตัวจะตั้งคำถามแทนประชาชนอย่างน้อย2เรื่องคือรัฐบาลจะดำเนินนโยบายเงินดิจิทัลอย่างไรจะเอาเงินจากไหนจะทำอย่างไรโดยไม่กู้เป็นคำถามที่เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศอยากได้คำตอบเพราะจนวันนี้ยังไม่มีคำตอบจากรัฐบาลยังคลุมเครือไม่มีความชัดเจนมีเพียงติดตามแนวโน้มจากข่าวไม่มีคำยืนยันจากผู้มีหน้าที่กำหนดนโยบายและลงมือปฏิบัติวันนี้ก็หวังว่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนนายจุรินทร์ยังบอกอีกว่ายังไม่ขอวิจารณ์กรณีการแจกเงินเป็นโทเค็นที่อาจเอื้อประโยชน์ให้ผู้ทำธุรกิจด้านดิจิทัลและมีการฟอกเอาเงินดำไปแปลงเป็นเงินขาวเพราะยังไม่มีความชัดเจนแต่เป็นสิทธิ์ของผู้ที่มีความรู้และสิทธิ์ของคนไทยที่จะตั้งข้อสังเกตและติดตามได้เพราะเป็นรัฐบาลของคนทั้งประเทศและเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับฟังสิ่งที่กังวลที่สุดคือความไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้นถ้าเป็นนโยบายสำคัญก็ต้องชัดเจนตั้งแต่วันหาเสียงแล้วแต่นี่กลายเป็นว่ามาเริ่มต้นนับหนึ่งกันหลังจากเป็นรัฐบาลแล้วจนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่นับ 1.1 ตนก็หวังว่าวันหนึ่งก็จะชัดเจนแต่ระหว่างทางอย่าไปตำหนิคนตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตอย่าไปตำหนิประชาชนเพราะเขามีสิทธิ์รับรู้เนื่องจากไปเอาเงินของเขามาใช้มาแจกเจ้าของเงินก็ย่อมมีสิทธิ์จะรับรู้ได้